สภาพด้านหน้าสหกรณ์นะคะ ไม่ได้มาโรงเรียนนาน ก็เปิดน้ำไว้ว่าจะมารดน้ำ น่าสงสารดอกทานตะวันจิ๋วของเรา เหี่ยวแตบแต่งเลยพี่น้อง เดี๋ยวนะ ขอเปิดน้ำก่อน ไม่ได้เปิดนาน เดี๋ยวไปดูตะไคร้คุณครูดูภาพ ห่วงที่สุดคือตะไคร้ ก็ยังอยู่ดีอยู่นะจ๊ะ ตะไคร้ วันนั้นมารดกับน้ำพลอยไปแล้ว ขึ้นงามอยู่ค่ะ ฝนมาสวดใส่คือสิโอเค บ่ตายดอก รอดอยู่ รอดอยู่ อันนี้ก็แตกกอหัวใหญ่แล้วเด้อนี่เด้อ รอดอยู่นะจ๊ะ ต้นนี้มาจากไสนี่ มันหักบ่ ใบมะกรูดก็คงอยู่นะคะ เอาหักมาได้จังไดนี่ ลมพัดบ่ เดี๋ยวซูมไปชัดๆ ข้ามไปบ่ได้เด้อ โอ้ บริเวณรอบๆ แห้งแล้งมาก อันนี้ขุดสระคลองใหม่ อันนี้เป็นสหกรณ์ของเรา อันนี้เป็นสนามเปตองที่เราเล่นกัน หกแฮง เปิดเทอมมานี่คือสิได้ทำความสะอาดกันอย่างหนักพี่น้องแมว โอ้ บักด่างโซ่เลยด่าง ไม่ได้หิ้วอะไรมาให้กินเลยอะ่ะ พออยู่บ้านก็สมุนเยอะ มีทั้งแมวทั้งหมาจรจัด โอ้ย รกมาก เดี๋ยวพาดูบรรยากาศรอบๆ อันนี้เข้ามาโรงเรียนนะ ผู้ปกครองมาเขียนใบคำร้องขอย้ายนักเรียนนะคะ เด็กน้อยเพิ่นไปอยู่สโมสรฟุตบอล อยู่อำเภอกันทรารมย์ เด็กไปฝึกได้เดือนหนึ่งแล้วนะคะ แต่เพิ่งมาให้มาเขียนใบคำร้อง ดูสภาพโรงเรียนของเรา แห้งแล้งอีหลี ตาลิตน เดี๋ยวไปรดน้ำต้นไม้ก่อนนะคะ